เอาไปต่อกันที่เรื่องที่ลือกันหนาหูมากเลยค่ะ เรื่องของคุโบะกับลิเวอร์พูลนะคะโอ้โหเมื่อวานนี้หลังจากที่เรารายงานข่าวกันไปนะ นี่นะลองตามข่าวนะ เฮ้ยมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆ ว่าแบบเฮ้ยมีความสนใจจริง ปิดดิว สี่สิบแปด ชั่วโมงมาอีกแล้วอีปิดดิว สี่สิบแปด ชั่วโมงนู่นนี่นั่น
โอ้ทีนี้ทำอะไรกับทีมผมไม่ได้นะฮะ
<laughs> แต่ปรากฏว่าโรมาโน่ค่ะ
<laughs>
มาแล้วขยับขยับแล้ว เชื่อว่าคงแบบมีคนไปถามเขาอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าเขาสวนกระแสก็ไม่เชิงนะป๊อปเพราะว่าวิธีที่เขาตอบเนี่ยเขาตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ประมาณหนึ่งเขาบอกว่า
อ้าวเหรอฮะ
เขาคือคือเขาพูดประมาณว่าเนี่ยเอ่อลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีเท่าที่เขารู้ยังไม่ได้มีท่าทีสนใจจะเซ็นสัญญากับคุโบะตามข่าว
ครับ
เพราะแน่นอนยังให้ความสำคัญกับเรื่องของโมซาลาห์
อืม
แล้วก็อาร์เนสล็อตเองก็มีความให้ความสำคัญกับการพัฒนาขุมกำลังที่มีอยู่มากกว่า
ครับ
แต่เหมือนเหมือนเขาก็พูดประมาณว่าแต่เหมือนแบบยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับดีลนี้
อืม ครับ
คืออ่านดูมันก็ไม่เชิงปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้เชิงยอมรับว่าข่าวนี้มันมีมาจากไหน
อืม อืม
นะคะ แต่ที่มีข่าวออกมาเลยก็คือเรื่องของโมซาลาห์เนี่ย
ครับ
เห็นว่าสโมสรอยากจะจัดการสัญญาใหม่ให้เรียบร้อยก่อนเปิดฤดูกาลใหม่
อืม
เพราะว่าวันนี้น่าจะประมาณเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยสโมสรก็คือน่าจะต้องเดินทางไปอเมริกาละไป pre-season เอ่อคิดว่าก็คงจะต้องมีการคุยกันอย่างเทรนต์เองอะเทรนต์ก็เริ่มมีการออกมาพูดแล้วว่ามีการโทรคุยกับอาร์เนอร์สล็อตเหมือนกัน
ครับ
ตื่นเต้นอยากจะมาเริ่มซีซั่นใหม่กับเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเหมือนโทรมาทักทาย say hello แต่ก็ให้เกียรติผมที่ผมยังอยู่ในเส้นทางของยูโร
อืม
ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกันมาก แต่คือเขาก็รู้สึกว่าแบบอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆฤดูกาลใหม่กับผู้จัดการทีมคนใหม่ ฟังดูก็เป็นไปทางบวก
ก็ดูไม่ย้ายแน่
อ่ะดูดูเป็นไปในทางบวก ดิฉันก็เป็นโรมานาไม่กล้าฟันธง
อืม
<laughs> กลัว แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเอ่อเรื่องคูโบเนี่ยมันกระแสมันมาจากญี่ปุ่นก่อน
อืม
แล้วคนก็เริ่มมองว่าเออจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลก็ไปเซ็นสัญญากับ partnership
อ่า
สปอนเซอร์ที่เป็นสายการบิน
ครับ
มันก็เป็นไปได้ที่ตลาดฝั่งนั้นมันถ้าดึงคูโบะมาได้และราคาสมเหตุสมผล
อ่า ก็ดูไปด้วยกันได้ทั้งสองฝั่ง
แต่ได้ข่าว ได้ข่าวค่าเหนื่อยแพงนะ
ใคร อุโบะเนี่ยเหรอ
คูโบะมีคนบอกเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ก็
อ๋อเหรอ อืมตอนนั้นอยู่มาดริด
คูโบะก็ต้องตามกันต่อไปนะคะ
อ่า
ส่วนฟุตบอลอินไซเดอร์ค่ะ ก็รายงานว่าทางด้านของเอเบเรซี่เอเซ่
อ่า เอเซ่
อ่ะคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจ
อืม
นะก็เป็นนักเตะของคริสตัลพาเลซนะคะทำผลงานในยูโรได้ดี
ครับ
นะคะก็
ใช่
แต่กับเอเซ่เองเนี่ยมีหลายทีมให้ความสนใจ มีอย่างอาร์เซนอลใช่
ซิตี้สเปอร์
มีเอ่อซิตี้แมนยูสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
แมนยูด้วยเหรอ
มีแมนยูอยู่ในนี้ด้วย
เอียวไปหมดเลย พอแล้วซ้ายจะทับมันตายอยู่แล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูนะคือตอนนี้มีแค่ลิเวอร์พูลกับฟูลแลมอะที่ยังไม่มีข่าวที่ยังไม่เสริมทีมอะไรเลย
อ๋อเหรอฮะ
นิ่งมาก
โอ้นอกนั้น โอ้วิลล่าเนี่ยเขาเสริมบ้าบอมากเลยนะ
เออนอกนั้นเขาขยับกันเรียบร้อยไปหมดแล้ว
เออ ครับ
อ่ะส่วนมีข่าวที่อันนี้มาจากไหนไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้า เอ่ออาจจะปล่อยฟานไดถ้าได้ห้าสิบห้าล้าน
ห้าสิบห้า
แต่เราว่าไม่
โอ้ impossible มาก
คือตอนเราว่าไม่เราว่าไม่ใช่
อืม
เออเราว่าเราว่าฟานไดไม่ไปหรอกแล้วคือฟานไดเวลาเขาสัมภาษณ์อะอย่างรอบที่แล้วจำได้ไหมมันมีเรื่องอ่ะรอบเนี้ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นว่าเอ๊ะฟานไดทำไมดูอนาคตไม่แน่นอนคือเขาเขาเหมือนโพสต์หลังจากตกหลังจากแพ้ยูโรอะโพสต์ประมาณว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องอนาคตในทีมชาติ
อืมอ๋ออ่า
รวมถึงสโมสรอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบเฮ้ย
อ๋อ
ทำไมมีสโมสรอยู่ด้วยอะ
อ่า
ไม่อยู่หรอหรือยังไงแต่จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คล็อปประกาศ ไม่คุมทีมต่อแล้วก็มีข่าวฟานไดหนาหูมากที่เหมือนเขาพูดเออออกมาพูดแล้วเขาก็ออกมาบอกว่าทุกคนตีความข้อความของเขาผิด
อ่าฟานไดค์เหมือนเหมือนออกมาพูดแล้วป่ะ อืม
เขาพูดแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่อยู่
อืม
เขายังแบบเหมือนมี commitment กับสโมสรอะไรอย่างนี้อยู่
อืม
ก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันอืม
ไม่น่ามีแน่นอนไม่น่าย้ายแน่นอนแล้วกุนซือเป็นคนดัชด้วย
ใช่เราว่าไม่น่า
คนชาติเดียวกันเลยนะโอ้น่าจะต้องทำงานกัน
อืมไม่น่า เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้กลับมาเท่านั้นเองเพราะว่า
โอ้
พวกที่เข้าชิงที่สามโคปาเข้า
โอ้โห ตามกฎสามสัปดาห์
ใช่น่าจะกลับมาใกล้ๆเปิดฤดูกาล
โอ้นี่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเผลอๆไปเดินในแอนฟิลด์เดินในโอลด์แทรฟฟอร์ดคุยดัตช์กันเป็นภาษาอีสานเลยนะ
ใช่
เพราะว่าฮอลแลนด์เยอะมาก
ใช่ ใช่เยอะจริง